รถรีเฟอร์พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ประเภทถอยไม่มีเจ้ามือไฮโลนี่ประเภทถอยไม่มี ระวังมันจะออก11นะครับ ต้องยอมรับนะครับทางฝั่งผู้ใหญ่สวนเองหุ่นแกได้เลยนะ ประเภทไม่มีไขมันเลย ไม่เห็นไหมเห็นไหม ซ้ายนี่ ประเภท ตะวันฉาย ซ้ายดารา กอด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  กอดนานๆกอดต้องตี ดู พอกรรมการแยกออกโปรดสังเกตที่ริมฝีปากใครเขียวเขียว ใครจะเริ่มเขียวก่อนกัน โอ้ท่านนายกสนธยา ทีนี้เป็นพี่เลี้ยงเองเนี่ย ยกต่อไป ถอยหลังไม่เป็นครับ เดินอย่างเดียว เฮ็ดดีๆนะพ่อใหญ่สวนเจ้าเฮ็ดดีๆนะ โป๊ะนั่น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  โอ้ย เสียทิมเลยซ้ำนี่มาเถอะ พูด เงาขึ้นคักขนาด สองมาคือแข้งขวาของผู้ใหญ่สวน นั่นนั่นนั่น เริ่มเขียวแล้วครับเริ่มเขียวแล้วหมดยกหมดยก
ขอบคุณทีมงานสารวัตรเดชนะครับขอบคุณทีมงานของ หมวดแขกครับ
ต้องยอมรับท่านสารวัตรเดชนี่ครับ ทุกรายการนะครับทุกรายการต้อง มีส่วนร่วม เป็นคนมวยโดยเฉพาะครับ <laughs> เดินเดินผู้ใหญ่สวนเดิน ยางเลย ระวังระวังจะอมหวานมาบอลน่ะ โอ้โห
เขาบอกว่าคู่นี้จุดที่ท้าชกกันคือ ผู้ใหญ่สวนนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านจากลุงอรุณ เจ้ามือไฮโลไปขอเปิดบ่อนงานขาวดำผู้ใหญ่บอกว่าไม่ได้
ไม่ได้
เขาบอกว่างานนี้งดเหล้างดเบียร์
งดการพนัน
งดการพนัน
งั้นขอเจอหน่อย
ขอเจอหน่อย เอา เซียนไฮโลท้าผู้ใหญ่ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีผู้ใหญ่ โอ้ผู้ใหญ่จะเป็นมวยเลย
โอ้ย
ขอบคุณพี่แว่นบางหินครับดีขอบคุณพี่แว่นบางหิน
ครับคุณ
โอ้แข้งขวาครับผู้ใหญ่โอ้
ชัย โอ้
เอา
เบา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 
เอาแล้ว ปล่อย
โอ้ ของมีคมของมีคมระวังของมีคมนะ อุ้มแล้วเท
โอ้ยเสียนไฮโลเจ้าปากระวัง
เริ่มเขียวแล้วเริ่มเขียว
เราเคยเบิ่งแต่ในบักแต่เนาะในบักแต่เบิ่งลูกเต๋า
หมดยกสองครับ
โอ้ เลย ดูครับ แต่ผู้ใหญ่จามจุลี
เสียเหลิมบอกว่า เสียเหลิมบอกว่าสั่งเชือดแล้ว
60,000นะคนนี้60,000ครับ
โอ้ โหเงิน60,000นี่มาจากไหน
มาจากไหนนะ
ทำยังไง
เอาเซียนไฮโลน้ำเงินเซียนไฮโลเอา
โอ้
ดูครับดูครับ
โอ้
โอ้ล็อกแล้วครับเซียนไฮโลล็อกแล้วน้ำเงิน ล็อกแล้วครับเซียนไฮโลครับ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วออก11 นะครับ
โอ้ยกนี้มีเสียวยกนี้มีเสียวครับ
โอ้ ล็อกแล้วเหนียว เหนียวมากเหนียวมาก ตี ตีไปเรื่อยอุ้ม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 แล้วตี อุ้ม โอ้ โอ้
เซียนไฮโลเราหายใจออกแถวหักแล้วตอนนี้ เอาฮึเซียนไฮโลฮึครับ
ตีหน้ายักษ์ใส่แล้ว ผู้ใหญ่สอนเจ้ายาย่านเจ้ายาย่าน
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ ลุกไหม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  ไป อย่านอนแสบด้วยอย่านอนแสบด้วยอย่านอนแสบอย่านอนแสบโอ้
โอ้
โอ้โห จบละบาด จบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับหมอ
หมอไก่หมอไก่
ไปแล้ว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  โอ้โห โอ้โหผู้ใหญ่สวนครับนี่คือไฟอำลาใช่ไหมผู้ใหญ่สวนไฟอำลาเนาะ ถามเมียว่า ไป เมียเก่าคือขับแท้ ไปถามเมียแล้วนี่บอกเมียคนที่เท่าไหร่ คนแรกแล้วก็คนสุดท้ายครับผู้ใหญ่สวนบอกเอ้าขอโทษครับ นี่ละ
สีสันครับเขาเรียกว่าสีสัน
เสียไฮโลยาท่าผู้ใหญ่
<laughs> ท่านนายกสนธยา ตั้งงบประมาณนะครับตั้งงบประมาณ เสียเริ่มเสียเลย
โอ้
เสียในโลกแพ้เสียเริ่มหายเลย
เอา นี่กรรมการชูมือให้กับท่านผู้ใหญ่จามจุลีเล็ก ศิษย์นายกแหลมครับ
30,000ได้มาจากไหน
เราก็หาน้ำงานขาวดำเนี่ยนะ เราไปหาเหมา
อ่า